พร้อมพอแล้วครับพร้อมไหมครับอ่ะพี่ชายครับเป็นไงครับดูการชกของสายลมแล้วเป็นไงครับ
ก็ เสียดายนะก็เสียใจ เขาก็ทำดีที่สุดแล้วนะครับก็ จริงมันก็ อาจจะเกรงไปหน่อยนะครับความตั้งใจสูงตั้งใจมากไปนะครับก็จริงๆยกยกหนึ่งเขาชนะนะ ยกหนึ่งแล้วก็นำเขา นี่พอยก สอง มันก็ชิงดำยกสามอาจจะ ก่อนมากไปนิดหนึ่งนะครับออกหมัดน้อยไปหน่อยนะครับก็ก็ต้องยอมรับการตัดสินนะครับ ไม่เป็นไรครับเขาทำดีที่สุดแล้วครับ เรายังมีน้องๆอีกสามคนที่ยังอยู่ในเส้นทางอยู่นะครับก็ขอพี่น้องประชาชนชาวไทยช่วยกันเป็นแรงใจนะครับครับ
ตอนนี้กำชับเรื่องอะไรไหมครับ เพราะว่าสายลมก็ดูแล้วยกสามก็ดูจะแรงจะอ่อนแรง
ก็ถึง สายลมเองกำลังก็ยังโอเคนะไม่ไม่ใช่ไม่ใช่แพ้เพราะว่าเรากำลังไม่ใช่หรอกเพียงแต่ว่าสไตล์การชกนะบางทีเขาไป พอเกร็งมากเนี่ยพอเกร็งมากมันก็ระวังตัวมากใช่ไหมไปกอดมากไปอะไรไปเนี่ยแหละที่จริงโค้ชเขาวางแผนมาดียกหนึ่งต่อถ้าต่อยแบบยกหนึ่งนะบอกให้ฟรีๆอะไรแบบนี้นั่นแหละนั่นคือสไตล์ที่โค้ชเขาบอกมาแต่ทีนี้ว่าพอ ด้วยความเกร็งด้วยอะไรนะผมเชื่อว่าก็ก็แต่เขาก็ทำดีที่สุดแล้วนะครับ นักชกเองนักเขาก็ยังมั่นใจนะยังมั่นใจว่ายังทำได้ดีเพราะนั่นคือสไตล์การให้คะแนนแบบเก่าถูกไหมแต่ปัจจุบันไม่ใช่อย่างที่รู้นะครับเรา คนทำมวยเราก็เราก็รู้นะครับ แต่ที่นักมวยเองบางทีติดสไตล์เดิมมาใช่ไหมครับ เห็นว่าแต่จริงๆมันไม่ใช่นะก็ก็แต่เขาก็ทำดีที่สุดแล้วแหละนะครับก็ได้ยังบอกน้องๆนะอีกสามคนที่เหลือนี่ต้องดูหนีมากก็ไม่ได้นะครับถอยมากก็แพ้นะเพราะฉะนั้นสไตล์การให้คะแนนมันก็มานั่งดูนี่ก็เป็นประโยชน์นะครับอย่างน้อยก็ได้ปรับวิธีการชกต่อไปนะทำยังไงถึงได้คะแนนนะครับก็ ก็ต้องคอยติดตามน้องๆอีกสามคนต่อไปนะครับก็ยังอยู่ในเส้นทางและเป็นความหวังของสมาคมนะครับครับ ขอบคุณครับ